สำหรับในซีรีส์นี้นะครับที่เป็น Fabric Talk 101 เนี่ยจะเป็นการคุยเกี่ยวกับเรื่องผ้า ซึ่งจะมีการแบ่งทั้งตามแบรนด์แล้วก็ตามเล่มผ้าด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมตัวแบรนด์ผ้าแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเล่มผ้าเล่มอื่นๆ ได้ที่ playlist Fabric Talk 101 นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น Huddersfield แบรนด์ที่ชื่อว่า Huddersfield Textile นะครับผม
อืม
ซึ่งจริงๆ ถ้าพูดถึงเมือง Huddersfield เนี่ยค่อนข้างเป็นเมืองที่มีอุตสาหกรรมการทอผ้าค่อนข้างเยอะ
อืม
มีแบบถ้าเรา search ดูมันจะมีเป็น 20-30 โรงทอผ้าเลยที่เป็น local mill ตรงนั้น ด้วยประวัติศาสตร์ที่แบบค่อนข้างมียาวนานเนี่ยแล้วก็ภูมิอากาศภูมิประเทศของเมือง Huddersfield เนี่ยเหมาะกับการทำอุตสาหกรรมทอผ้า
อืม
มีแหล่งน้ำที่ดี เพราะแหล่งน้ำเนี่ยเอาจริงๆถือว่าค่อนข้างสำคัญในการที่ใช้ในการ process ล้างขนสัตว์อะไรต่างๆ
อืม
ริมผ้าที่เราเห็นว่าเป็น Made in Huddersfield เนี่ยค่อนข้างจะได้รับการยอมรับทั่วโลก เพราะว่าแบบบางทีคนที่เห็นแบบว่าถ้าผ้าจากอังกฤษก็ต้อง Made in Huddersfield มันถึงจะแบบว่าจะดูว่า
อืม
best quality เนี่ยมันเป็น quality ที่ดี
อ่า
ครับผมและใน Huddersfield เองก็จะมีเจ้าดังๆ หลาย ๆ เจ้าเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยอันนี้เรายกมาตัวหนึ่งก่อนก็คือ Huddersfield Textile ซึ่งเป็นเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยอันหนึ่งเลยนะ เพราะว่า partner เป็นคนไทย
อืม
การทอผ้าของเขาถือว่ามีความเป็นแบบ modern classic ก็คือมันมีเป็นลวดลายที่
อืม
อาจจะดูแล้วมีความเป็นอังกฤษจ๋าๆหน่อย
อ่ะ
ทั้งแบบลายแบบ pinstripe ที่เป็นสีน้ำเงินที่มันดูแบบน้ำเงินเหลื่อมๆเทาหรือว่าสีคลาสสิกพวก herringbone อย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นเล่มที่ชื่อว่า Limitless นะครับผมซึ่งเป็นผ้าบูแบบซูเปอร์100 แล้วก็ ผ้าจะมีความเงาประมาณหนึ่งก็คือเหมาะจะเป็น
อืม
full suit เหมือนกัน
อ่า
แต่ด้วยลายผ้าต่างๆเนี่ยมันจะดูมีความเป็น British มากกว่า
อืม
มันจะมีความเป็นหนุ่มอังกฤษมากกว่า
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นมีความตัวโครงสร้างของผ้าก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับพอผมก็ตัดมาตัวหนึ่งแล้วก็มีความทิ้งตัวดีใช่ใส่ง่ายแล้วก็ใส่จริงๆก็ใส่บ่อยด้วย
อืม อืม
ผ้าโอเคเลย แล้วก็เป็นตัวเลือกที่สำหรับใครอยากได้ผ้าอังกฤษ Made in Huddersfield จริงๆ เราก็แนะนำเลยครับผม
อืม
สำหรับตัว Limitless ตัวนี้ สีเพราะว่าตัวนี้จะเป็นถือว่าเป็นตัวขายดีของ Huddersfield Textile เหมือนกัน เพราะว่าด้วยลายผ้าจะค่อนข้างคลาสสิกและมีเยอะ
อืม
มีกระทั่งทั้งสี plain ไปจนถึงแบบลาย stripe ที่แบบถี่ๆหลายๆ เส้น
อืม
ลาย stripe จริงๆแบบวาไรตี้มากเลยนะที่แบบเปิดมาเออ
เล่มเนี้ยไซส์เยอะ เยอะมากแต่ว่าโทนสีจะเห็นว่ามันต่างกับ Draper VBC ค่อนข้างเยอะอีกมันจะเป็นอีก
<laughs> ใช่
mood หนึ่ง
ใช่เป็นอีก mood หนึ่งเลย
มันจะมีความแบบทะมึนทะมึนมีความ British หน่อย
ใช่ใช่ มีความเป็นหนุ่ม country ต่างจังหวัดอังกฤษนิดๆ
เอออันนี้ก็สี solid แล้ว
อันนี้เป็นสี solid นะสี solid ก็ถือว่ามีจริงๆก็มีคนมาตัดเยอะเหมือนกันสำหรับตัว Huddersfield Limitless ซึ่ง เอาจริงผมก็แนะนำนะ เพราะว่ามัน quality ถือมันเป็นแบรนด์ที่ คนไทยเข้าไปช่วย develop แล้วก็ quality ไม่แพ้แบบแบรนด์ดังๆ อย่างพวก VBC อะไรพวกนี้เลย
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นที่ผมจะแนะนำของ Huddersfield Textile นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ เล่มที่ชื่อว่า Integrity อันนี้จะเป็น
อืม
Summer Mohair ก็คือเป็น mohair ที่ค่อนข้างมีความโปร่งเลยล่ะ
อ่า
ประมาณหนึ่งปกติ mohair เราจะไม่ค่อยเห็นโปร่งขนาดนี้
อืม
ใช่แล้วอันนี้เป็นค่อนข้างจะเป็นเหมาะสำหรับอากาศเมืองไทยด้วยแล้วก็ ใช้ในงานแบบ ceremony ได้
อืม
โดยที่แบบว่าไม่ได้ดูโดดเด่นมากขนาดนั้น
อืม
มันไม่ได้มีความเงามาก
อืม
แล้วโทนสีก็ถือว่ามีความแบบ สวย
อืม
สีค่อนข้างแปลกแล้วก็ midnight ก็มีหรือว่าสีแบบโทนอย่างเงี้ยโทน beige อย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยเห็นแบบในผ้า อื่นๆมันมีความ beige และมีความเงาๆหน่อย
คือผ้าที่มีโมแฮร์มันจะให้ความเงาที่เพิ่มขึ้น
ๆใช่ใช่แล้วก็ ความคมใช่ตัวเนี้ยจากสัมผัสผ้ามันมีความ
ผ้าก็จะเด้งขึ้น
dry ด้วยแต่ก็ยังมีความแบบเหลื่อมเงานิดๆแล้วแบบอันนี้คือแบบนึกภาพออกเลยแบบว่าถ้าเราจับแล้วแบบ
อืม อืม
ลองจับดูน้ำหนักผ้าจริงๆมันก็ทิ้งตัวดีแน่ๆ
อืม
ให้ drape สวยแน่นอน
อืม
อันเนี้ย Huddersfield ที่ชื่อว่า Huddersfield Textile มันจะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่ชื่อว่า Huddersfield Fireworks ซึ่งจะแยกกันนะครับ
คนละเจ้าของ
ใช่ซึ่ง Huddersfield Fireworks เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูกันเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่เราก็แนะนำลูกค้าประมาณหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็น Fresco
อืม
Huddersfield Fresco แล้วก็เป็นผ้า High Twist
อืม
มันทิ้งตัวดีมันไม่ยับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ section หนึ่งซึ่งเป็นผ้า High Twist เลยแล้วกัน
อ่า
โอเค